อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ
แรงงานสัมพันธ์นิว
แรงงานสัมพันธ์นิว
และในวันหยุดที่จะถึงนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงบรรยากาศอันอบอวลไปด้วยความอบอุ่นแห่งความรัก ซึ่งก็คือวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมค่ะ
ครับวันแม่นะครับก็เป็นวันสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยระลึกนึกถึงบุญคุณของคุณแม่นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยที่เราจะได้ตอบแทนบุญคุณของคุณแม่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันแม่นี้พี่เจิ้นเตรียมพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนคะ
ก็คิดว่าน่าจะไปทานข้าวก่อน แล้วก็ไปจิบกาแฟ
อืมน่ารักมากๆเลยค่ะ
ต่อครับ
แต่ก่อนที่จะถึงวันแม่นั้น วันนี้เราไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจประจำสัปดาห์กันก่อนดีไหมคะ
ดีมากเลยครับ
โอเค งั้นเราไปกันเลย วันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออก ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ณ ศูนย์ประชุมและฝึกอบรมคลังก๊าซ ปตท.เขาบ่อยา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานยุทธศาสตร์แรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การกำหนดตัวชี้วัดและเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการกำหนดตัวชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการ ในวันเดียวกัน เวลา สิบสามนาฬิกา นายอภิญญาสุจริตานันท์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง สำนักแรงงานสัมพันธ์ โดยมีกรรมการฝ่ายกลาง กรรมการฝ่ายนายจ้าง และกรรมการฝ่ายลูกจ้างเข้าร่วมประชุม ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณารับเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม เข้าสู่กระบวนการพิจารณาวินิจฉัยจำนวน สาม กรณี และในวันเดียวกัน พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน สำนักแรงงานสัมพันธ์ ดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานระหว่างผู้แทนบริษัท กับผู้แทนสหภาพแรงงาน ผลการเจรจาทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ วันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานมอบรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่สถานประกอบกิจการระดับประเทศปีที่ ห้า ปีที่ สิบ และปีที่ สิบห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวน ยี่สิบห้า แห่ง และมอบเกียรติบัตรแก่คณะทำงานพิจารณาหลักเกณฑ์และตัดสินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารกรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีด้วย ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร วันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Thailand Labor Management Excellence Award สองพันยี่สิบสี่ โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ณ ห้องประชุมประสงค์รณนันท์อาคารกระทรวงแรงงาน และในวันเดียวกัน เวลา สิบสามนาฬิกา ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสอนนิคมจันทราวิทูล และห้องประชุมสำนักงานธนานุเคราะห์ เพื่อรับฟังแนวทางการบริหารแรงงานสัมพันธ์ที่ดี และร่วมกันสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในสำนักงานธนานุเคราะห์ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ และกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันแม่ครับ
Selamat Hari Ummi.
จากอกให้ลูกดื่มกิน